พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น พระเจ้าที่รัก ลูกมีชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อ ด้วยความหวัง ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ หากลูกต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก ลูกเชื่อว่า พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้ลูกเผชิญเพียงลำพัง ขอพระองค์ปกป้องสายตาและความคิดของลูก อย่าให้ใจของลูกต้องวิตกกังวลกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้า แต่ขอให้ลูกมั่นใจว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าปกคลุมชีวิตของลูกไว้ จะไม่มีอันตรายใด ๆ ที่จะเข้ามาทำลายชีวิตของลูกได้ ลูกวางใจในการปกป้องของพระเจ้า เพราะที่ที่ปลอดภัยที่สุดนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน